คิดถึงจังเลยคิดถึงหนูไหมคะ วันนี้ยายยุ่งมากเลย เพราะว่าย่าก็มาพ่อก็มา
ชูไผ่
แม่ก็มาน้าอาร์ตก็มา ทุกคน เป็นครอบครัวใหญ่เลยมาวันนี้ หนูยายก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่บ่ได้ไล่เด้อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงวันที่ หกอยู่นะคะยายก็ไลฟ์ได้เหมือนเดิมยังไม่ได้ผ่านวันไปไหนเลย ขอบคุณห้าร้อยเก้าสิบสองท่านค่ะ
นอนแล้วนอนแล้ว
อืมนอนแล้วนอนนะเอาเอาเอาหมอนให้น้องเลยลูกเอาหมอนให้น้องก่อนเร็วเออ
ป้าปีมี
เออเราไปคิดไปคิดก็ไปตับไปเร็ว โทรศัพท์เปิดไม่ได้นะคะเพราะแม่มันมีรหัส อ่ะคุยกันเลยลูกคุยกันสองคนคุยกันยังไงเวลามีคนโทรเข้าหนูรับไหม หนูรับโทรศัพท์นะ อ่าคุยกันคุยกันเอาคุยโทรศัพท์กันนะ อ่ะ
แม่
เอาเอาของยายนั่นแหละเอาของยายหนูเอาของยายลูก อันนั้นให้ให้พี่เนาะให้พี่เนาะอ่ะเอาหนูเอาของยายนะของยายก็คุยได้นะ อืมคุยได้อยู่ เออเอาอะไรไหนไหนยายดูสิอะไรอยู่ก้น อ๋ออ๋อเดี๋ยวยายดูก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงยายดูก่อนนะคะอะไรติดก้นหนู นะคะ
ติดตัวหนู
อืมติดก้นหนู ยายดูก่อน อ๋อ <laughs> มันใส่กางเกงมันมันอยู่หิมดากเขาแหมแอนแพมเพิร์สอะ <laughs> แพมเพิร์สเข่าแงม
อะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บ อย่าปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอ
นอนนอนนอน นอนนอน
ขาวแล้วพี่น้อง ให้ดำหมดก่อน อยู่กับเด็กๆนะคะวันนี้เด็กๆมา อ่าเป็นเพื่อนคุณพ่อนะคะ เด็กๆมาเพื่อนเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณพ่อทำงานอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านดอนบมนี่กันอีหลาก็เลยมาน้ำเพื่อนเพื่อน อีหลามาอาบน้ำพี่ได้มาอาบของน้ำอีพ่อ อาบอุ่นเพื่อนว่าอาบอุ่น
นี่
อ่า
นี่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 
ไม่ลูก เก็บหน่อยอ่าคุณแม่มาด้วยนะคะ มาให้เป็นกำลังใจคุณพ่อนะคะคุณพ่ออยู่ใกล้ๆหนูก็มานะคะ
มาเลย ทำไฟ
ของพลอยเดี๋ยวลูกมันคือผ่ามันคือขึ้นมาสิมันก็น่ะย้ายเบิ่งกัน เก้ามันคือว่าขึ้นมันคือว่าอยู่ โอ้ย อืม
ปูไม่สิ
อืมอาจจะแมน แม่จ๋าอุ้ยพ่อจ๋า พ่อไปพ่อเรียกแล้วไปคนเดียวไหมพ่อ เอาสองคนไปเอาโทรศัพท์มาลูก สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะก่อนลูก อยู่น้ำคุณยายคนนี้ พอดีคุณ แม่แม่เจ้าภาพเพิ่นมา อีหลาไปถ่ายรูปแล้ว คุยกับยายถ่าด้วยจ้าพี่น้อง เอ้าคือพอเห็นคอมเมนต์เนาะวันนี้เนาะ คอมเมนต์ยายคือบ่ขึ้น พาอีหลามา ออกงาน มาศึกษางานค่ะศึกษาดูงาน เผื่อน้องไออนาคตเขา มันบอกว่าถึกเนาะ จากมันสิ เคยเกิดเขาเรียนเนาะเขา เรียนส่งเรียนสูงๆเราเขา เอออยากจะทำงานเจริญเออร้อยตามพ่อแม่เขากะเขาก็จะ ซึมซับจากแต่น้อยๆไปละ พาเขามาดูเพื่อเขาจะได้แบบ รู้จักวิธีชีวิตความเป็นยากลำบากซ้ำไหน เริ่มตั้งแต่น้อยๆไปละพี่น้องเฮ็ดหยังกะสร้างมันยังค่อย นั่น เขาเบิ่งความลำบากของพ่อของแม่ส่วนสิได้เงินมาแต่ละบาท แม่นบ่มุเจ้าว่า ข่อยบ่ได้เห็นคอมเมนต์มุเจ้าเด้อข่อยอ่านบ่ได้เด้อเดี๋ยวข่อยเบิ่งอีกเคียงหนึ่งของข่อยก่อนเอา อยู่ไสล่ะฮะ ว่างถือลงไปข้างล่างติ โทรศัพท์แม่ เอาพี่น้องมีฮอดเสียงเพลงมันสิมีลิขสิทธิ์ข่อยบ่บัดนี้ มีเด้เนาะ ยายปิดได้ยายย่านอันลิขสิทธิ์เพลงแต่ว่าเดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อน แสน มาแล้ว หนูไปไหนมาคะ เพชรไปไหนมาลูก จ๋า โอ้เป็นอะไรลูกเป็นอะไร โอ้โอ้หนูขี้เหรอลูกโอเคโอเคได้ได้ได้อืมโอเค จ้าไหนไหน
โอ้เจ็บเจ็บแผล
โอ้ไหน โอ้เจ็บปากสิลูกไหนไหนยายลองดู โอ้ยไหนไหนหนูไปโดนอะไรหนูไปกินอะไรมาล่ะแสบแล้วลูก แสบใช่ไหม โอ้ยไหนไหนไหนโอ้ยไหนไหนไหนเนาะไหนไหนไหนเนาะโอ้ยอีหล่าแม่ไหมอีหล่าแม่เป็นหนันเนาะอีหล่าแม่เป็นหนันเนาะ อืมไหนไหนยายอ๋อเขาแมวยายบ่คืน ยายเบิ่งเขาแมวกันเด้อ เครื่องนี้ยายบ่มีเน็ตตัวนี้ไหม อ้าวยายมีเน็ตเครื่องเดียว อุ้ย ตีนนี่ล่ะ นี่ล่ะตีนนี่นี่ล่ะคือว่าอยู่น้ำพ่อ นี่ล่ะคือว่าอยู่น้ำพ่อ มาหาแม่ติ แอร์คือบ่ฮ้อนโอ้แอร์คือบ่เย็น หรือจังได หรือจังได อุ้ย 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 ดูเน็ตก่อนดูเน็ตยายก่อน เน็ตยายมันใช้ไม่ได้ เครื่องนี้ยายแบตหมด ไปไหนลูกไปหาพ่อหาแม่ สี่พัน สี่พันขอบคุณค่ะ สี่พันคนเลย สี่พันคนเลย
นั่งกินเนาะ โอ้นั่งกินหรือว่า จะนั่งตรงนี้อ๋อนั่งกินตรงนี้เนาะโอเคค่ะ
นั่งกินนะ
ตุ๊กตาไหม
นั่งกินนะนั่งกินนะ
โอเค
แม่ เน็ตหมด
แม่จ๋า
ดูนะฟังเสียงคุณ แม่จ๋า แม่จ๋า
ลูกช้าง ลูกช้าง
สี่พันคนแล้วสี่พัน สี่พันสี่สิบหกท่านแล้วตอนนี้แต่ว่าดาวข่อยคือบ่ขึ้นเดี๋ยวข่อยไปให้ค้นขอดาวให้ข่อยกันเด้อ ค้นขอดาวข่อยบ่ทันได้ทำงานอยู่มื้อนี้ หญิง หญิง ขอดาวให้ยายแน่ <laughs> เพิ่งการ์ตูนมึงเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอดาวก่อน
แล้ว
ว้าย <laughs> ขอดาวขอดาวให้ยายหน่อยค่ะยายยังไม่ได้ดาวสักดวงเลยสงสารหนูไหมใช่ไหม สาผมหน่อยดินี่ สาผมมีทั้งรถน้ำพอดินี่พี่น้อง นี่ไง มันไม่ขึ้นคอมเมนต์คอมเมนต์ยายไม่ขึ้นยายอ่านไม่ได้นะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ดูดูกันไปก่อนเลยนะคะ หนูมาไลฟ์สดให้ทุกคนดูเพราะว่าเดี๋ยวมีแต่คนถามหาว่าหนูไปไหนทำไมหนูไม่ไลฟ์สด วันนี้คุณย่ามา ทุกคนญาติญาติมารวมกันเลยวันนี้นะคะ ยายก็เลย ดีใจยายก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเลยยายลืมเลย <laughs> หัวแต่คือพ่อ เดี๋ยวนี้มีอะไรจังค่อยคือพ่อ มือมองฟ้ามน คิดถึง คนบ้านแพนสิล่ะ แดง จนเห็น นายโซ อีหล่ากินข้าวไปนอนเนาะอีหล่ากินข้าวว่าย้ายไปเอาปลาหมึกมาป้อนเด้อลูกเด้อ เนาะ อุ้ย
เป็นลมเผือดวาดสิเป็นแบบนี้คนบ่บ่แม่
โอ้ยใครมา ใครมาใครมาใครมาแม่ไลฟ์สดอยู่
อัน สอทอมันนะ เจ้าของมีสิทธิ์เลือกในเขตนี้ตัว
เหรอ
เพราะว่าบ้านเขามันอยู่เขตเพิ่นเพิ่น้เลย
โอ
โอ้สอทอ
เอาของหนูอยู่ไหนขวดนมของหนูอยู่ไหน
เมืองเก่า
เพิ่นเลือก
ยาย
นมของหนูอยู่นี่
เทศบาล
เดี๋ยวยาย
ไป
ไอ้กูแกกูแกก้อยก้อยก้อยขวดนมหนูอยู่นี่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยลูก
โอ้เอานี่ไปหาพ่อเอานี่ไปหาไปเอานี่ไปหายายก่อนไป
เอาหัวนมหลุด
โจกเข้าไปตัว
เออ นี่ของหนูเลยลูกจ้า เอา หมดแล้วเหรอคะอีกไหม
แม่หิวข้าวไหม
อ่ะลูกอ่ะอ่ะนอนลงตรงนี้ตรงนี้นอนลง
นอนน้ำพ่อให้พ่อนอนน้ำแน่
นอนลงนอนลง
ให้พ่อนอนน้ำแน่ พ่อนอนน้ำแน่ลูก
พ่อนอนด้วยนะ
พ่อนอนเลยพ่อนอนด้วยนะคะ
สี่พันคนแต่ว่าคอมเมนต์แม่ไม่ขึ้นมันก็เลยไม่
เออเอาคือเป็นเงิน
ไม่รู้
มามาให้พ่อนอนน้ำแน่เด้อ
อ่านไม่ได้เลย
บอกเอิ้นลุงแดงลุงแดงพะนะพี่แดงมาเด้
อ๋อสจแล้วจะเป็นสททีนี้
โอบ่แม่นอันเทศบาลไหมแม่เขาเอิ้นอิหยัง
อ๋อ เอาลูก จ้าก่อนเลยคะ จ้า ไปไปนอนนอนกับพ่อเลยนอนตรงนั้นเออนอนลง <laughs> นางเอก นางเอกจะขึ้นไปยืนกินทั้งสั้นมานอนกินตัว อือหืออือหือ จากเมืองยโส
อ่าเจ้าของได้เล่นงานสงกรานต์นั่นขอนแก่นแม่นบ่ คนเป็นตาหลายหายครับ
วันเดียวใช่ไหมวันที่สิบสามเห็นลงแม่เห็นอยู่ แม่กด กดไลค์ให้อยู่ กดแชร์ให้อยู่ กดไลค์กดแชร์ให้อยู่ สิบสามเมษาเลยเจอกันนะคะไหม โอ้สี่พันสี่ร้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยายมาไลฟ์ตอนดึกๆเลยเห็นว่าในสาเหตุที่ข่อยใส่ตุ่มหูว่าอะไรมันจะเบิ้งอย่าง อะ กันเจียว กันเจียว เขาเจ้าวางไหนเขาเจ้าว่าเป็นเช้าแล้ววางสิบ่ เออเป็นเช้าแล้ว เป็นเช้าแล้วเด้อ พี่พลอยพี่พลอยน้องเพชรเป็นเช้าแล้ว เป็นเช้าแล้ว พรุ่งนี้หนูจะเป็นเช้า โอ้ยผู้หนึ่งนอนกินนี่พี่น้องมองนะคน คน คน คนหนึ่งนอนกินอยู่นู่นคนหนึ่งก็นอนอยู่นี่ ใครเอาตุ๊กตาให้หนูลูก ใครเอาตุ๊กตาหมีให้หนู ดูสิ ยายดูสิ ว้าขอบคุณนะคะแม่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร อ่านวางไหนนี่เค